เอ๊ะคุณเห็นคุกกี้หรือเปล่า ถ้าไม่เห็นแล้วก็ คุณอาจจะตายก็ได้นะ หรือว่าถ้าคุณเห็นผมอะว่าผมอยู่ที่ไหนแปลว่า คุณก็ยังจะมีชีวิตอยู่นะครับเฉลยนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยแล้ว แทนสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง เทพเจ้าคุกกี้นะครับดูจากทรงแล้วผมตั้งคุกกี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมเนี่ยอายุ9ปีอยู่นะ9ปีอยู่นะ แต่ว่าผมยังพิมพ์ได้เพราะว่า มันต้องรับ13ปีใช่ไหมล่ะ แต่ผมมาเล่น ได้อะผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะ มันต้องใช้13ปีขึ้นไปอะเออได้แหละประมาณนั้นแหละ เพราะว่ามันชอบเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละผมก็ต้องขอโทษอภัยด้วยนะครับผม มา พูดมั่วไปแล้ว ประเทศที่เราพูดเนี่ย ประเทศที่ไร ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าลิ้นผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมแต่ละมันก็ขมๆช่างมัน แต่ลิ้นตัวเอง สวัสดีครับคุณครูหน้าโง่ ผมไม่ได้เจอมึงนาน ผมไม่ได้เจอมึงนานแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอแหล ไม่มีสมุด ไม่มีสมุด ไม่มีสมุดมุน มุนมุนมุนมันมุนบนบันได เนาะ แต่ฉันคิดเดี๋ยวแก้วฉันจะต้อง ออกไปก่อน ไปโดดตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็กลับมาตรงนี้แล้วกูก็เดินกลับต่อ แล้วก็ไปปรับตัวเองให้มันคิดเป็นเด็กน้อยอ่ะอยากรู้สิว่าคุกกี้สามารถตัวจิ๋วได้ไหมถ้าไม่ได้ก็กูตาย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 กูว่าการให้เล็กอยู่แล้ววะ กูน่าจะให้มันน่าจะให้เล็กกว่ามันน่าจะให้เล็กกว่านี้นะ ไหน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  ไม่ได้ฮะ อยากมีผัว ไปหาสิ ไปหาอ้าว ไป หา ไปหา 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 ไปหาสิไปหา ไปหาไปหาไปหาคนไทยอ่ะ ถ้าคนอังกฤษเขาไม่รู้เรื่องมึงนะไอ้หน้าควายหน้าแตก ผมต้องขออภัยคลิปนี้ด้วยนะเพราะว่าคลิปนี้มีคำหยาบคายอยู่18บวกนะครับ ถ้าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบนั้นแล้วคลิปหน้านั้นผมจะทำ18มงกุฎ18มงกุฎ18มงกุฎแล้วก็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 18มงกุฎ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 มงกุฎพ่อมึงเหรออ๋อขอโทษครับ โดนด่าแล้วช่างมัน เมื่อไอ้เทพเจ้าคุกกี้ ชอบเอาแต่พูด18มงกุฎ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 18มง18มง18มงกุฎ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 พ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยพูดสลั่นเลย เอ้าไอ้เหี้ยกูโดนด่าหนึ่งอีกสองรอบ19มงกุฎอันนี้มันก็ยิ่งกว่า18มงกุฎแล้วล่ะไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วกูโดนด่ารอบสองรอบที่สามแล้ว18 20 20 20มงกุฎ มันก็เยอะกว่า19มงกุฎอีกไอ้สัสอันนี้มันก็โจรกว่ามันก็โจรยิ่งขึ้นนะ ก็ใช่ไงมันจะเป็นโจรหรือไง ถูกต้อง โอ้ยเชี่ยกูชักจะปวดหัวกับไอ้คุกกี้กูแดกดีไหมเดี๋ยวใจเย็นครับ14 วายคุยกันก็ดี คุยกันดีก็ได้นะครับไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก โอ้เชี่ยผู้หญิง จีบเลยดิไม่ได้ฉันจะแดกมึงโอ้ยชิบหายแล้ว มาเล่นเกมดีกว่าว่าเกมนี้มีอะไรให้หนุกไหมยำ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 คุกกี้คุกกี้ผมชื่อว่าคุกกี้นะ <laughs> วางสีตรงนี้ลงไป อันนี้ผมก็เคยเล่นอยู่นะไอ้ด่านเนี้ยผมเล่นตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าไม่ได้เล่นในแบบนี้นะครับผมเล่นแบบของเล่นของผมที่อยู่ในบ้านอะแต่มันก็หายไปไหนก็ไม่รู้อะ ผมก็ต้องขออภัยด้วยแหละ <laughs> ฉะนั้นแน่ๆเลยตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ตรงนี้ เอ้ย yes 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 เล่นต่อนะ โอเคคุกกี้ต้องอยู่ทีมแดงให้ได้ ถ้าไม่ได้กูตาย นี่ทีมแดงมา กูจำได้ว่ากูวางอยู่ตรงนี้ นี่วางตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนวะ เดี๋ยวไม่ใช่แล้วมันไม่น่าใช่แล้วตัวเนี้ย กั้นไว้ จิบหายละ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยอโอ้ยหยอหยอไม่เป็นไร สมมุติว่ากูแพ้กูก็เล่นต่อได้ มึงวางก่อนเลย วางก่อน วางก่อนวางก่อนวางก่อนวาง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  เสียง โอ้ยเชี่ยกูเหยียบของเล่น จิโมชิยังมียังมี ยังมีมี มี แมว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 แดงฟ้าแดงโอ้โห แดงฟ้าแดง แดงฟ้าแดง แดง ไอ้เหี้ยกูลงฟ้าอ๋อ ชิบหายแล้วทั้งมัน เดี๋ยวกูลืมไปว่ากูอยู่ทีม ป้องกันป้องกันป้องกันตัวป้องกันตัว ชิบหายแล้ว ไม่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  ปองกงต้องไปจะปองลงจริงต้องไปจะปอง รอไปจะปอรอไปจะปอรอไปจะปอ ฮ่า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  ไปดูปัดเจ้ากรองหัดไปซอยแล้วมาเลยกับรองตรงเด็ดแม่เลยต้องเด็ดมือเปิดมุกไตเด็กวิช่องกรอง เปิดไอดีปะกลองตองปะองงปงปะองงงปะองงงปงปะองงงปะองงงปงปะองงงปะองงงปะองงง ปะองงไอ้ชิบหายแล้วเชี่ยกูกะจะลงตรงนั้นสักหน่อยเชี่ยเหลือแต่สามเลย โอ้ย เชี่ยแล้วก็ไม่เป็นไรกูเล่นไม่ได้ตึง ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงไม่ต้องตึง ไม่ได้ตึงตึงอะไร อะไร ตึงอะไร อะไร อะไร เดี๋ยวลบก่อนอะไรคือ อะไรคือตึง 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 อะไรคือตึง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  ตึงตึง ปังปังปังกระปัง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 แล้วก็ปังปังปังดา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 แบมบัมบัมบัม จังบักกูนะ ฮาเนงูน้อย อ้าวเชี่ยชิบหายแล้ว คุกกี้ไปสวรรค์แล้วจ้า โอ้ยเชี่ยอะไรติดกู 1 2 3 0 1 2 3 0 2 3 3 0หลักหมื่นแล้วหลักหมื่นจะได้เป็นตัวอะไร อันนี้ผมดูทีวีอยู่นะ
ไรอันจะทำได้เท่าไหร่ อย่าได้ศูนย์ถ้าได้ศูนย์จะได้1,230 บาท ขนาดสุดๆ ได้แน่
บุญรึปากกกีกับปากกันจังฉีคุยเงี้ยเจ้าบาดาเบกาเจกูเดยบาดาควาเบดีไปกลิมาควาแม่ชีคูลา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 อะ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 โออะอะอะ โออะอะโอ เว่เอามาเวเวเวแม่ คลิปนี้อาจจะยาวก็หน่อยก็พอดีนะครับ จะไปที่บ้านแม่จะมาฉีกไว้เลยยามานาเมคาชีคูเนยามานาควายเมนซีไม่เกเรมาควายเมซีควายไรไม่ได้ไม่ดีไม่เร เรเรเรไม่นาลามะนาวน้ำมะนาว มะนาวมะนาวปิกปิกปกปกฉีคุยเงี้ยอันนี้บ้านเปล่าวะ คงน่าจะเป็นนั่นไง กูบ้านแล้วมันว่าแล้วน่าจะเป็นบ้านไอ้เชี่ยกูยังไม่ตกแต่งบ้านบ้านกูก็ไม่หรูอะบ้านกูก็ไม่หล่อบ้านกูก็ไม่เท่แต่ไปดูในเฟอร์นิเจอร์นี้ ในร้านเฟอร์นิเจอร์มีขายเหี้ยอะไรบ้าง 11,100 11,230 นั่นไงกูว่าแล้ว ตังค์กูเหลือเท่าไหร่ โอ้โห เชี่ยขนาดนี้กูก็เยอะเลยดิ กูต้องซื้อของแพงๆแล้ว ถ้าซื้อของอันอื่นมันก็กระจอกไปเนาะ เออ โอ้ อันนี้คือการโชว์แสดงข่าวเหรอ ใช่ไหม เขาเรียกว่าข่าวใช่ไหม แสดงข่าวแน่ๆเลย เพราะข่าวเขายังไม่เริ่ม เขากำลังปิดอยู่ เนี่ยข้างบนเนี่ย ท่ออะไรกูน่าสงสัยอะ น่าสงสัยกับท่อนี้บ้าง กูอยากจะไปแต่กูไปไม่ได้ เจ้ากูก็จะตกตรงใจตรงกลางนั่นแหละ ห้ามมีอะไรขายครับ โอ้โห แพก ไอ้เจ้าแพกเหรอ โอ้ โห โอ้โห โอ้ โอ้ มันต้องใช้ Robux ซื้อ เออ เอาไปเลย เอาไป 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 พิวพิวพิว พิวพิว พิวพิว พิว พิวพิว พิวพิว พิว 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 พลับ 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 มันมีอันนึงที่ต้องใช้โปรเพื่อแดกมาซื้อเหรอ ไอ้หน้าควายเอ้ย กูก็ยิ่งก็ไม่มี Robux อยู่เลยเนี่ย 200 หนึ่ง ไอ้เหี้ยโคตรถูก แต่กูก็อยากมีบ้างนะ กูก็อยากมีบ้างนะ บ้างนะ Happy birthday ลาลา คงนี่น่าจะเป็นปาร์ตี้แน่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 เลย เลย เลย มีลำโพง ลำโพงจอใหญ่เรียกว่าพิซซ่า พิซซ่า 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 เอ้ย ไอ้นี่อะไรวะ ไอ้ที่เขาไว้ใช้ไปยิงไททันกันอะ ไททันอะไรวะ นั่น 150 เมตรเหรอ 160 เมตร หรือว่าอะไรก็ได้ น่าจะเป็นระเบิดมั้ง ปืนใหญ่ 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 น่าจะเป็นปืนใหญ่ คือกูไม่สนใจหรอก ไม่ชอบบ้าน งั้นมันก็สรรหาให้มีบ้านเล่นด้วย นี่มีคนเต็ม มึงจะพากูมาสร้างบ้านเหรอ เออ คลิปนี้ เดี๋ยวผม โอเคนะครับ ดู EP 2 นะครับ เพราะว่า EP 2 เดี๋ยวผมจะทำ 11 โมงก่อน